God Divine History เรื่องป่ากันดาร เรื่องราวส่วนหนึ่งของพระเจ้า เกี่ยวกับการที่พระเจ้าทรงดูแลพลไพร่ของพระองค์ในป่ากันดาร เริ่มต้นก็คือพลไพร่ของพระเจ้าได้ตกเป็นทาสของอียิปต์เป็นเวลานานหลายปี ดังนั้นพระเจ้าได้ทรงเลือกโมเส โมเสได้นำพลไพร่ของพระเจ้าออกจากการเป็นทาสของอียิปต์ไปยังบ้านที่ดีเลิศ ซึ่งเรียกว่าแผ่นดินคานาอัน ซึ่งเป็นดินแดนที่ทรงสัญญาไว้ทำให้พวกเขาเป็นไทตอนที่พระเจ้าได้นำชนชาติอิสราเอลออกจากอียิปต์ พระเจ้าได้ทรงตรัสกับพวกเขาอย่างชัดเจนว่า พระองค์จะทรงอยู่กับพลไพร่ของพระองค์เสมอ พระเจ้าทรงนำพวกเขาด้วยเสาเมฆในเวลากลางวัน และเสาไฟในเวลากลางคืน โมเสทำให้ทะเลแดงแยกออกเป็นสองฝั่งจนชาวอิสราเอลเดินทางข้ามทะเลแดงอย่างปลอดภัย แต่การเดินทางจากอียิปต์ไปสู่ดินแดนที่ทรงสัญญาไว้นั้น เป็นเรื่องที่ลำบากแสนสาหัส เพราะพวกเขายังไม่รู้เลยว่าในระหว่างทางจะหาอาหารและน้ำได้จากที่ไหน หรือว่าเมื่อไหร่ที่จะเดินทางไปถึงแผ่นดินคานาอัน หลังจากพวกเขาออกจากอียิปต์และเดินทางอยู่ในป่ากันดารสามวัน พวกเขาก็เริ่มบ่นต่อโมเสว่า เราจะเอาอะไรดื่ม โมเสก็ร้องทูลพระยะโฮวา พระองค์จึงทรงชี้ให้เขาเห็นต้นไม้ต้นหนึ่ง และได้ทิ้งต้นไม้นั้นลงไปในน้ำ ทำให้น้ำขมเปลี่ยนเป็นน้ำจืด พระองค์ทรงตรัสให้ชาวอิสราเอลเชื่อฟังพระองค์ และให้พวกเขาประพฤติให้สอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระเจ้า จากนั้นเดือนต่อมา พวกเขาก็บ่นต่อว่าโมเสและอาโรนว่า พวกเราจะตายด้วยพระหัตถ์ของพระเจ้าในอียิปต์ ในตอนที่พวกเรานั่งอยู่ใกล้หม้อเนื้อ ทานอาหารอย่างอิ่มหนำ แต่นี่ท่านทั้งสองกลับนำพวกเราออกมาในป่ากันดารนี้ เพื่อให้พวกเราอดอาหารตายกันทั้งหมดหรือ น้องๆ คะ น้องๆ เคยบ่นเวลาเจอความยากลำบาก แทนที่จะเชื่อวางใจในพระเจ้าว่าพระองค์จะทรงช่วยเหลือเรา ให้น้องๆทายสิคะว่าเกิดอะไรขึ้น พระเจ้าทรงมีแผนการบางอย่าง โดยที่พวกเขาไม่คาดคิดมาก่อน ในเวลาเช้าตรู่มีน้ำค้างรอบค่ายนั้น เมื่อน้ำค้างระเหยแล้ว ก็มีเกล็ดเหมือนน้ำค้างแข็งอยู่บนพื้นดิน ชาวอิสราเอลเรียกว่ามานา มานาแปลว่านี่อะไรหนอ โมเสบอกให้พวกเขาเก็บแต่พออิ่ม และกินให้หมด ห้ามเหลือไว้จนถึงเช้า แต่แน่นอน มีบางคนเก็บไว้จนถึงเช้า อาหารนั้นก็มีหนอนขึ้น และบูดเหม็นเต็มไปหมด อี แต่ข่าวดีก็คือ พวกเขาเก็บมานาใหม่ๆไว้สำหรับทานในทุกๆเช้า น้องๆเห็นไหมคะว่า พระเจ้าต้องการให้เราวางใจในพระองค์ทุกๆวัน เมื่อถึงวันที่หก พระยะโฮวาทรงให้พวกเขาเก็บมานาให้เพียงพอสำหรับสองวัน พระเจ้าให้พวกเขามีวันหนึ่ง ซึ่งก็คือวันที่เจ็ด มีไว้สำหรับการพักสงบ ซึ่งเรียกว่าวันสะบาโต เมื่อพวกเขาตื่นขึ้นมาในวันที่เจ็ดของสัปดาห์ มานาที่เก็บไว้นั้นก็ยังคงสดเหมือนเพิ่งตกลงมาใหม่ๆ เราไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร แต่มันก็เกิดขึ้นแล้ว จากนั้นชาวอิสราเอลก็ยังคงเดินทางโดยการนำของเสาเมฆและเสาไฟ กินมานาที่ใหม่สดทุกวัน และพักสงบในวันสะบาโตทุกๆสัปดาห์ อาจจะดูเหมือนว่าพระเจ้าทรงบอกกับพวกเขาอย่างชัดเจนว่าจะทรงอยู่กับพวกเขา แต่พวกเขาก็ยังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ เพราะบางช่วงเวลาพวกเขาก็ยังพูดกับโมเสว่า พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับพวกเราจริงหรือ ทำไมท่านจึงพาพวกเราออกจากอียิปต์ล่ะ ท่านจะฆ่าเราให้ตายเพราะอดน้ำหรือ พวกเขาไม่ต้องการที่จะเชื่อและไว้วางใจในโมเสอีกแล้ว นั่นก็หมายความว่าพวกเขาไม่ต้องการเชื่อและไว้วางใจในพระเจ้าด้วย เพราะหนทางนี้ช่างเต็มไปด้วยความยากลำบาก ต่อมาพวกเขาได้ตั้งค่ายที่ระพีดีม ที่นั่นไม่มีน้ำให้พวกเขาดื่ม พวกเขาก็กระหายน้ำและต่อว่าโมเสว่าจะนำพาพวกเขาและลูกหลานของพวกเขารวมทั้งฝูงสัตว์ออกจากอียิปต์เพื่อให้อดน้ำตายหรือ พระยะโฮวาจึงทรงทำการอัศจรรย์ โดยตรัสให้โมเสใช้ไม้เท้าตีศิลา แล้วน้ำก็ไหลออกจากศิลานั้นเพื่อให้ชาวอิสราเอลดื่มเพื่อดับความกระหาย ชนชาติอิสราเอลเดินทางในป่ากันดารนานถึง สี่สิบ ปี ในระหว่างนั้นพระเจ้าก็ทรงประทานน้ำ อาหาร และการพักสงบ และดูแลปกป้องพวกเขาตลอดมา พวกเขาไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เลย นอกจากเชื่อและไว้วางใจในพระเจ้า และพระองค์จะทรงให้พวกเขามีทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเพียงพอ ในที่สุด พระองค์ก็ทรงนำพวกเขามาถึงแผ่นดินคานาอัน ฮาเลลูยา การสนทนาและการปรับใช้ หนึ่ง ไม่ว่าเราจะประสบกับปัญหาหรือความยากลำบากในชีวิตมากเท่าไหร่ก็ตาม แต่ว่าเราต้องไม่บ่นต่อว่าพระเจ้า ตรงกันข้าม เราต้องเชื่อพึ่งและไว้วางใจในพระเจ้า ว่าพระองค์จะทรงให้เรามีชัยชนะต่อความทุกข์ยากทุกอย่าง และพระองค์จะทรงดูแลเราในทุกๆความต้องการของเรา ข้อสอง การกินมานาทุกวันคือการรับสุขพระคริสต์เป็นการหล่อเลี้ยงแห่งชีวิตให้กับเราทุกวัน ดังนั้นเราต้องฝึกฝนวิญญาณของเรามาติดต่อสามัคคีธรรมกับพระเจ้าในทุกๆเช้า ทุกๆวันให้เรากินพระคำ อ่านพระคำ กินพระคริสต์เป็นอาหารแห่งชีวิต เป็นมานาฝ่ายสวรรค์ของเรา ตอนนี้มาถึงในช่วงของคำถามนะคะ ข้อที่หนึ่ง มานาแปลว่าอะไร กอไก่ ไปทำนา ขอไข่ นี่อะไรหนอ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ขอไข่ ข้อสอง วันสะบาโตมีไว้เพื่ออะไร กอไก่ พักสงบ ขอไข่ ตรากตรำทำงานหนัก คำตอบก็คือ กอไก่ คำถามที่สาม ตอนที่ไปตั้งค่ายที่ระพีดีมนั้นไม่มีน้ำ พระเจ้าตรัสให้โมเสทำอะไร กอไก่ ไปขุดดินเพื่อหาบ่อน้ำ ขอไข่ ใช้ไม้เท้าตีศิลาจนน้ำไหลออกมา คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ขอไข่ ข้อพระคัมภีร์สำหรับท่องจำ โยฮันบทที่ สิบหก ข้อ สามสิบสาม เราได้บอกสิ่งเหล่านี้แก่ท่านทั้งหลายแล้ว เพื่อท่านจะมีสันติสุขในเรา ในโลกนี้ท่านทั้งหลายมีความทุกข์ยาก แต่ท่านทั้งหลายจงวางใจเถิด เราได้ชนะโลกแล้ว